น้องน้องน้องมานี่หน่อย
ครับพี่
จำพี่ได้ไหมศิษย์เก่ารุ่นเก้าเก้าอ่ะ
อืม ไม่แน่ใจเลยครับพี่ เอ่อ แต่ว่าพี่มีอะไรหรือเปล่าครับ
เอ่อเฮ้ยน้องตามมาทางนี้จะให้รู้จักกับของดีนี่ลองมาลองอันนี้พี่รับรองให้ลองฟรี
อุ๊ย มันคืออะไรครับพี่ ใบนี้ดูเขียวขจี
อ๋อพืชเศรษฐกิจตัวใหม่เพิ่งถูกกฎหมายพอดีอ๋อ
เอะใบเขียวแฉะๆใบนี้มันคุ้นมากเลยครับพี่ ใช่กัญชาไหมครับ
ใช่แล้วน้องของดีเลยดูแลวสมองปลอดโปร่งโล่งสบายคลายเครียดแล้วละเอียดจะยาว
ผมเคยได้ยินสรรพคุณมาบ้างนะครับ พอเข้าใจว่ามีข้อดีและถูกกฎหมายแล้วว่า
แต่ว่า
แต่ว่าครูผมเคยบอกเด็กๆเขาไม่ให้ขายหรอกอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ใครขายก็ผิดในตัวกฎหมายบอกพี่อย่ามาสับอย่ามาหลอกอย่ามากลับอย่ามากรอกเพราะเป็นเด็กไม่กระจอกเรื่องกฎหมายไม่ต้องบอกเรื่องกัญชาเด็กต้องปลอดตำรวจอยู่ไหนมาจับพี่ไปหน่อยก่อน
เออ น้อง ใจเย็น ฟังฟังฟังพี่ก่อน เดี๋ยว น้อง โอ้ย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 พี่ตำรวจจับผมเรื่องอะไรครับ
ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมในวงเล็บกัญชาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า กล่าวไว้ว่าห้ามจำหน่ายกัญชาให้กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี สตรีมีครรภ์หรือสตรีให้นมบุตรครับผม
กัญชาถึงจะถูกกฎหมายเด็กๆก็ไม่ให้ขายผิดทั้งกฎกระทรวงศึกษาส่งให้เกิดปัญหาสังคมหลากหลาย ที เอช ซี ก็ตัวร้ายพัฒนาการทางสมองหดหายนำไปสู่สารเสพติดชนิดอื่นทำให้เมืองชิบหายหาย
สิ่งที่คุณรู้คือสารต่างๆในตัวกัญชาส่งผลกระทบต่อสมองของเด็กและวัยรุ่นเนื่องจากสมองยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่การบริโภคกัญชามีผลต่อสมองของเด็กทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างและการทำงานของสมองที่กำลังพัฒนาแถมยังนำไปสู่สารเสพติดชนิดอื่นด้วยนะครับ ให้ลองนึกภาพนะประมาณนี้
เมื่อก่อนเคยชอบ บี ที เอส อยู่วงเดียว แต่เวลาผ่านไปกลายเป็นติ่งหลายวงเชียว เราชอบทำผสมกลมเกลียว จะไม่ลองอะไรแบบเพียวๆ จากกัญชาไปสู่ยาบ้ายานั่นยานี่พูดกันแบบเรียวๆ
ถึงดีแค่ไหน ทำไมจำเป็นไม่ต้องใช้
กัญชาถึงจะถูกกฎหมายเด็กๆก็ไม่ให้ขายผิดทั้งกฎกระทรวงศึกษาทำให้เกิดปัญหาสังคมหลากหลาย ที เอช ซี ก็ตัวร้ายพัฒนาการทางสมองหดหายนำไปสู่สารเสพติดชนิดอื่นทำให้เมืองชิบหายหาย
กัญชาถึงแม้ว่าจะเปิดใช้ได้อย่างเสรีแล้วแต่ก็ยังเหมาะกับการใช้ในทางการแพทย์เท่านั้นโดยกัญชาทางการแพทย์นั้นหมายถึงการนำกัญชามาใช้รักษาโรคซึ่งหกโรคหรือภาวะอาการที่มีข้อมูลทางวิชาการสนับสนุนชัดเจนว่าสารกัญชาได้ประโยชน์ในการรักษาได้แก่ภาวะคลื่นไส้อาเจียนในผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัดโรคลมชักที่รักษายากและโรคลมชักที่ดื้อต่อยารักษา ภาวะปวดประสาทส่วนกลางที่ใช้วิธีรักษาอื่นๆแล้วไม่ได้ผลภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็งในผู้ป่วยปลอกประสาทเสื่อมแข็งภาวะเบื่ออาหารในผู้ป่วยเอดส์ที่มีน้ำหนักน้อย และการเพิ่มคุณภาพชีวิตผู้ป่วยที่ได้รับการดูแลแบบประคับประคอง หรือผู้ป่วยในระยะสุดท้ายของชีวิต เด็กที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ไม่ควรเข้าถึงและบริโภคกัญชา เนื่องจากสมองยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่ การบริโภคกัญชามีผลต่อสมองของเด็ก และอาจส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างของสมองที่กำลังพัฒนา และเสี่ยงต่อการนำไปสู่การใช้สารเสพติดชนิดอื่นอีกด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์